มหาเทพเวลเบคการันตีเองลูกยิงมิโตมะไม่ได้ฟลุก สวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมธงของบอลจริงต้องมุมธงนะครับวันนี้อยู่กับผมแป๊บเหมือนเดิมครับวันนี้ก็ยังมีข่าวสารแล้วก็คอนเทนต์ดีๆมาอัปเดตกันนะครับข่าวนี้ขอไปเก็บตกในเรื่องราวของควันหลงหลังเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาครับเป็นเกมคู่ระหว่างไบรตันที่เอาชนะเชลซีมีประเด็นหลายอย่างที่น่าสนใจมากๆนะครับก่อนที่จะไปติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมุมธงกันไว้ด้วยแล้วก็ฝาก community ฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย @MT15 นะครับเรื่องที่เราจะไปพูดถึงก็เป็นเรื่องประตูสุดสวยลูกยิงของคาโอรุ มิโตมะปีกของไบรตันนั่นเองนะครับจากจังหวะที่แนวรับของไบรตันสาดบอลยาวขึ้นมานะครับแล้วก็บอลลอยโด่งไปด้านหน้านะครับก่อนที่จะเป็นมิโตมะที่โดนประกบอยู่2คนนะครับจะดูดบอลลงแล้วก็แตะหนีแนวรับของเชลซีครับก่อนที่จะซัดด้วยขวาส่งบอลโค้งๆเสียบเสาไกลตุงตะข่ายอย่างสวยสดงดงามนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในประตูที่สวยงามที่สุดในฤดูกาลนี้ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งแน่นอนหลายคนก็พุ่งประเด็นว่าลูกยิงของมิโตมะนี่ฟลุกหรือเปล่านะครับแต่อย่างไรก็ตามครับมหาเทพแดนนี่เวลเบคครับกองหน้าตัวเก่าของไบรตันก็ออกมายืนยันเองเลยนะครับว่าลูกยิงของมิโตมะเนี่ยมันไม่ได้ฟลุกนะครับเพราะว่าเขาเห็นเป็นประจำครับซึ่งทางเวลเบกก็บอกนะครับว่าทางมิโตมะเนี่ยเป็นนักเตะที่มีขีดความสามารถเฉพาะตัวที่สูงมากๆครับมีเทคนิคมี basic ที่ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าหลายคนก็อาจจะไม่เห็นส่วนตัวเขาเองนี่เห็นบ่อยๆนะครับในการฝึกซ้อมร่วมกันนะครับโดยเฉพาะการจับบอลหรือว่าสัมผัสแรกของมิโตมะทำได้อย่างนิ่มนวลมากๆอยู่แล้วนะครับจังหวะที่เขาทำประตูเชลซีเนี่ยเวลเบกก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องฟลุกครับเพราะว่าในช่วงการฝึกซ้อมเนี่ยเขาเห็นมิโตมะนะครับทำแบบนี้บ่อยมากๆครับทั้งการเอาบอลลงแล้วก็ยิงโค้งๆแบบนี้เนี่ยเห็นเป็นประจำอยู่แล้วครับดังนั้นเขาจึงการันตีว่าลูกยิงของมิโตมะนั้นไม่ใช่เรื่องฟลุกแต่อย่างใดแล้วก็นักเตะคนนี้เป็นนักเตะที่มีขีดความสามารถเฉพาะตัวสูงแล้วก็เบสิกดีมากๆการจับบอลดูดบอลเนี่ยเขาบอกว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากๆตั้งแต่การฝึกซ้อมอยู่แล้วครับก็ต้องบอกว่ามิโตมะฤดูกาลนี้ top form มากๆนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นดีแล้วก็ที่สำคัญการเจอกับเชลซีทีไรเนี่ยเขามักจะทำประตูเชลซีได้เสมอแล้วก็ล่าสุดก็ทำติดต่อกันถึง2เกมด้วยนะครับส่วนทางฟาเบียน ฮูเซเลอร์นะครับกุนซือของไบรตันก็ออกมาชื่นชมลูกทีมนะครับว่าทำผลงานได้ดีโดยเฉพาะการแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ถึง7ประตูก็ทำให้ทางไบรตันเนี่ยเขามีการที่จะปรับแนวรับให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญในช่วงหลังก็เป็นทีมที่เสียประตูยากขณะที่ทางเอนโซมาเรสกานะครับก็ออกมาปวดหัวแล้วนะครับแสดงอาการที่กังวลอยู่ไม่น้อยโดยเฉพาะในเรื่องของเกมรุกของเชลซีในช่วงหลังที่ไม่ดีเอาซะเลยนะครับก็นั่นทำให้ฟอร์มการเล่นของพวกเขาไม่ดีแล้วก็ฟอร์มตกลงมาอย่างที่เห็นนั่นเองครับก็เป็นจุดที่เขาจะต้องไปปรับให้ทีมมีศักยภาพเกมรุกให้กลับมาโหดเหมือนเดิมครับแต่ดูแล้วก็น่าจะยากนะครับนอกจากเกมรับเองนอกจากเกมรุกเองนะครับเกมรุกของทาง เชลซีเองก็ดูมีปัญหาไม่ต่างกันเลยนะครับก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ของเอนโซมาเลสกานะครับต้องไปดูว่าพวกเขาจะมีการปรับทัพให้ดีมากน้อยแค่ไหนเพื่อกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีอีกครั้งนะครับนี่ก็เป็นควันหลงนะครับของเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดคืน Friday Night ที่ผ่านมานะครับก็ต้องมารอดูว่าไบรตันจะรักษาผลงานที่ดีแบบนี้ต่อไปได้นานอีกแค่ไหนครับแล้วก็มิโตมะจะทำผลงานยอดเยี่ยมแบบนี้แล้วก็ยิงประตูได้ต่อเนื่องหรือไม่นะครับแล้วก็ทางเชลซีจะคืนฟอร์มเก่งได้ตอนไหนครับก็ต้องติดตามลุ้นแล้วก็เชียร์กันต่อไปนะครับสำหรับสาวกทั้ง 2 ทีมครับแล้วก็นี่เป็นข่าวสารที่หยิบยกมาคุยกันนะครับหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมุมธงกันไว้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ